สวัสดีครับพบกับพวกเราเหมือนเดิมนะครับเติ้ลอู๋กูรู้ฟุตบอลผมเติ้ลกูรู้ฟุตบอลครับ
ผมอู๋กูรู้ฟุตบอลครับ
ก็เป็นประจำทุกสัปดาห์นะครับเราจะมาแนะนำบทวิเคราะห์วิจารณ์ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกบวกกับแฟนตาซีก็ week นี้เป็น week ที่ 26 นะครับ
26 แล้ว
เริ่มกันเลย คู่แรกนะครับวันเสาร์ตอนทุ่มครึ่งเวสต์แฮมยูไนเต็ดเจอกับนิวคาสเซิลนะครับอัปเดตตัวเจ็บก่อนนะครับเวสต์แฮมก็เจ็บยาวอยู่ 2 ตัวอยู่แล้วครับเป็นอันเจโลออกบาน่ากับอาร์เธอร์มาซาอูกูแล้วก็มีเคิร์ซูมาไอเตแมวนะ
เชฟิต
ที่เช็คฟิตส่วนของนิวคาสเซิลนะครับก็กองหน้าตัวเป้าคาราวินสันเจ็บที่เหลือแนวรับเหมือนเดิมนะครับก็เป็นแมตต์ลิชชี่จามาลูอิสไอแซคเฮเดนเฟเดริโกเฟอร์นันเดสบวกกับตัวสำคัญที่สุดกัปตันทีมนัดล่าสุดนะเคเลียนเทปเปีย
คิรันทิปเปียเจ็บไหม
เจ็บแน่นอนครับเจ็บแน่นอน
ไม่เช็คแล้วนะ
ไม่ต้องไปเช็ค
นัดที่แล้วเช็คก็ยิงเข้านะ
ไม่ต้องเช็คกับใครแล้วครับอันนี้เจ็บแน่นอนนะครับเจ็บแน่นอนครับเจ็บแน่นอนนะครับก็
เจ็บแน่นอน
โหเสียหายเหมือนกันนะนิวคาสเซิลสำหรับโอ้ว่าไงคู่นี้ผลการแข่งขันในสายตาโอ้คิดว่าออกเป็นแบบไหน
ครับ ยังไงก็เวสต์แฮมก็ยังดูเหนือกว่าด้วยชื่อชั้นตัวผู้เล่น
ตัวน่าจะเหนือกว่า
คือนิวก็เสริมดีแต่ว่าที่ดีๆจริงๆก็คือทิปเปียเจ็บไปแล้ว
เนาะมันเข้าตามากเลยนะฟรีคิก 2 ครั้งนะ
ใช่เจ็บแล้ว
คิดว่าเวสต์แฮมชนะไหมอะ
คิดว่าเวสต์แฮมชนะได้ด้วยทีเด็ดของจอร์ลอดโบเวน
ไม่ใช่อันโตนิโอเกมที่แล้วอันโตนิโอนะก็เหมือนเดิมเป๊ะเลยอันโตนิโอโอกาสยิงตรงกรอบ0
ไม่ได้แล้วไม่เอา ครับ
ครั้งนะครับก็สำหรับความคิดผมนะครับคู่นี้เวสต์แฮมดีพอที่จะชนะนิวคาสเซิลนะครับแล้วก็มีโอกาสดีที่จะยิงหลายลูกนะครับกองหลัง
แต่คีนไหมก็อีกเรื่องหนึ่ง
คิดไม่เอาดีกว่าเพราะต้องบอกเพื่อนๆก่อนสัปดาห์นี้มันมีโปรแกรม
หน้าจีดใจของนิวนะ
Double Game Week ตั้ง 4 คู่
ครับ
8 ทีมนะครับเพราะฉะนั้นเลือกได้เยอะเลือกได้เฟ้นได้มากมายนะครับสำหรับแฟนตาซี
มีโอกาสให้เราเอาเปรียบแล้ว
โอ้โหเพียบเพราะฉะนั้นคู่นี้ถ้าจะเลือกนะครับก็เลือกแนวรุกเวสต์แฮมก็ผมก็ไม่คงไม่ลันซินี่แล้วผมไม่ลันซินี่แล้วไม่ลัน
เลือกเอา ได้โย เดิมๆไม่รั้นอย่ารั้น
ไม่ลันไม่ลันไม่ลันละ
อย่ารั้นอย่ารั้นอย่ารั้นผม
ถ้าจะเลือกนะครับผมก็คงจะเลือกจาร์ลอตโบเว่น
ได้ตัวที่ดีที่สุดของเวสต์แฮมณชั่วโมงนี้
โอเคนะลูก ก็ปลอดภัยปลอดภัยนะเวสต์แฮมมีโปรแกรมนัดเดียวนะครับ
ครับ
ส่วนคู่ต่อมานะครับเป็นอาร์เซนอลพบเบรนท์ฟอร์ดนะครับอาร์เซนอลเนี่ยมีโปรแกรม2นัดนัดแรกได้เล่นในบ้านเจอเบรนท์ฟอร์ดส่วนอีกนัดหนึ่งก็เล่นในบ้านเจอวูลเวอร์แฮมตันวันเดอร์เลอร์
ทายสกอร์ไป คือเล่นในบ้านสองนัดเลยโปรแกรมโกง
นิ่งๆเลยนิ่งๆเลยสบายๆเลี้ยงนะครับ
ครับ
อัปเดตตัวเจ็บนะครับก็มีกาเบรียลมาตินเนลลี่ที่ติดโทษแบนแค่1นัดนะครับแล้วก็ไอ้ทาเคฮิโร่โทมิยาสุเช็คความฟิตผมว่าได้ลงนัด2นั้นได้ลงแน่ครับพร้อมลงแน่ส่วนนัดแรกก็ต้องลุ้นเอานะครับส่วนของเบรนท์ฟอร์ดตัวหลักๆก็เป็นอีวานโทนี่เช็คฟิต คุณนี่อู่ว่าไงเบรนท์ฟอร์ดนัดล่าสุดหยุดความแพ้แล้วมาเสมอ 0-0 ได้นัดนี้เป็นไงมาเยือนนอน
เดือนนั้นก็ไม่น่ารอดอาร์เซนอลด้วยเล่นในบ้านด้วยแล้วก็ไม่มีกองหน้าตัวเป้าอย่างโทนี่ด้วย
พักงานด้วยนะนอนก็สภาพความฟิตดีๆเลยนะครับคุณที่ผมมองว่าอาร์เซนอลที่เด่นผมนะครับ
ใช่ ใช่ครับ
clean sheet ไว้ก่อนเลยโหเลือกเลยได้เล่นในบ้าน2นัดนะผมว่าหลายๆคนก็คงจะเลือกหลังอาร์เซนอลนะครับผมเป็นหนึ่งคนที่คิดแบบนั้นเช่นกันนะครับ
ครับ
ตามกันไปดีกว่านะครับแล้วค่อยไปแตกแยกไปผิดแปลกตัวที่ถ้าจะชนะนะที่เหมือนอย่างของจีจีอย่างเงี้ยเอาง่ายๆของจีจีจัดจีจีอย่างเงี้ยก็มีเพื่อนผมว่าเพื่อนๆส่วนใหญ่ก็จะจัดหลังอาร์เซนอลห
คือหลัง เออ หลังน่าเลือกคือหลังน่าเลือกแล้วก็หน้ากองหน้าดาวรุ่งชุดอ่า
รือ บางคนก็อาจจะ ก็ได้ บางคนอาจจะอยากจะฉีกเงี้ยอยากจะฉีกก็แล้วแต่แต่ผมไม่ฉีกนะครับผมมองว่า
ก็น่าเลือกเลือกได้หน้าหลัง ได้
บอลเตะในบ้าน2นัดไม่ควรฉีกแนวรับนะครับแนวรับอาร์เซนอลแน่ๆก็คงไปเนี่ยกาเบรียลมากันเยส
ครับ
เบนไวท์หรือใครต้องการความหวือหวา
อืม แรมเดลแรมเดลได้อยู่แรมเดล
แลมเดลได้หรือใครต้องการกว่าแบ็คอย่างเคเลนเทนี่ก็ลองเช็คข่าวดูนะเพราะเมื่อวานผมก็ไปดูในเว็บไซต์อาร์เซนอลเทนี่เนี่ยไม่ได้ลงซ้อมก็ลองเช็คข่าวก่อนวันเสาร์ว่าเป็นอะไรหรือเปล่านะครับคู่ที่ผมมองว่าอาร์เซนอล
อืม ครับ
clean sheet ครับส่วนแนวรุกถ้าจะเลือก ก็เลือกได้นะบูกโยซากาหรืออเล็กซองลากาเซต
อืม
ผมก็ไม่ค่อยชอบแต่อย่าลืมว่าลากาเซตเล่น2นัดเนี่ยเขาเป็นตัวจริง2นัดแน่ๆเลยลากาเซตนะ
ใช่ไม่มีหน้ามาเบียดแล้ว
ใช่นัดแรกเนี่ยมาร์ติเนลลี่ก็ไม่ได้ลงนะครับก็เพราะฉะนั้นคิดว่าลากาเซตเป็นตัวยิงจุดโทษก็เป็นหนึ่งในตัวเลือกที่ดีนะครับสำหรับแฟนตาซีอาร์เซนอลได้ทั้งแนวรับแนวรุกถัดมาเป็นไบรตันเจอกับเบอร์ลี่
อืม ครับ
ไบรตันเนี่ยลุยส์ดังติดโทษแบนนะครับแค่นั้นเองที่เหลือพร้อมนะครับส่วนเบอร์ลี่ไอมาเตวีดาเจ็บไอ ชาลีเทเลอร์เช็คฟิตแล้วก็กองหน้าตัวใหม่บูธเวกฮอร์สเช็คฟิต
กองหน้าหุ่นเสาโทรเลข
แต่ผมว่าเวกฮอร์สแม่งพร้อมลงน่าจะพร้อมลงนะครับแต่
คิดว่าลงได้ใช่ไหม
คิดว่าน่ามีโอกาสลงคือเบอร์ลี่เนี่ยได้เตะ2นัด นะเบอร์ลี่เนี่ยเตะ2นัด
อืม
เยือนไบรตันกับเย้าสเปอร์2นัดก็จริงจะไหวไหมอะ
คือถ้าเลือกก็ควรเลือกหน้าดีป่ะบนไปพร้อมถ้าได้ลงนะถ้าได้ลงนะ
ผมไม่เลือกเลยดีกว่า
เออ
คือคู่นี้นะ
คือถ้าจะเลือกถ้าจะเลือก
ผมชอบไบรตันนะเพราะไบรตันวันที่เล่นกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเล่นดีมากนะครับทั้งตอนที่เหลือ11คนหรือตอนที่โดนไล่ออกไปเหลือ10คนไบรตันก็เล่นดีมากนะครับการระบบการจ่ายบอลของเขาเนี่ยแม่นยำเลยแม่นยำถือว่าแม่นยำเลยเป็นวิธีการเล่นที่ชัดเจนนะครับแบ็คสองฝั่งเล่นเติมเกมลุกสนุกสนานผู้ที่ผมมองว่า
อืม เหลือ10
ไบรตัน เบียดชนะได้หรือดีไม่ดี clean sheet ด้วยนะผมมองว่ามีโอกาส clean sheet เลยเพราะเบอร์ลี่ถ้าไม่มีวูสเวคฮอร์นี่ก็แย่เหมือนกันนะ
อืมอืม ใช่ครับ
ใช่เพราะว่ามาเตวิด้าก็ยังเจ็บ
คือข้างหน้ามันไม่มีใครพักไม่มีใคร
ก็เหมือนก็เหลือเจโรดิเควส
ใช่
ก็เพราะว่านานๆจะยิงได้ลูกนะเจโรดิเควสมายิงทีมอ่อนอย่างแมนยูได้ลูกเดียวในฤดูกาลนี้นะก็ได้แค่นั้นผมมองว่าไบรตันน่าเลือกกองหลัง
อืมอืม ครับผม
ถัดมานะครับคู่4ทุ่มเหมือนกันนะครับเป็นลิเวอร์พูลเจอนอริชซิตี้นะครับลิเวอร์พูลเนี่ยก็มีดิโก้โชต้าที่เล่นเกมแชมเปี้ยนลีกแล้วเหมือนมีอาการบาดเจ็บตอนก่อนหมดครึ่งแรกนะครับเหมือนเจ็บเข่าก็ต้องรอดูครับพอเมื่อกี้ผมเข้าไปในเว็บ
อืม คือจริงๆมันก็ไม่ฟิตตั้งแต่เกมลีกนัดก่อนแล้วเนาะ
เพราะตอนที่ซาร่าโชต้าไม่ซาร่ามานี่ไม่อยู่โอ้โชต้านี่แบกรับภาระแทบจะคนเดียวนะครับ
ใช่ครับ
ก็ลองดูก่อนนะครับว่า รอผลสแกนจากสโมสรว่าเป็นขนาดไหนนะครับส่วนนอริชก็เหมือนเดิมครับโกมือหนึ่งทีมครูเจ็บแล้วก็เอาซานโนบักเช็คฟิต
อืม
โอ้ว่าไงคู่นี้ลิเวอร์พูล
ถล่มเละ
ถล่มอีกนะ
บวก clean sheet
นัดที่แล้วเกือบตายนะอู๋บอกแน่นอนนะเจอเบอร์ลี่เกือบตายเหมือนกันนะ
โหเจอหลังรับแน่นๆก็เจาะยาก
ไหนอู๋บอกว่า อาริซงไม่ต้องเหนื่อย
เหนื่อยแล้วสามสี่ลูกเลยนะ
เซฟกระจายเลยนะ
ใช่คือนัดนั้นผมยอมรับเบอร์ลี่เล่นดีจริง
มันเล่นดีนะมันเล่นดี
ลูกโต้กลับลูกอะไรเล่นดีแต่นัดนี้มันจะไม่เหมือนนัดเดิมละเจอนอริชผมว่ามีสิทธิ์กองหลัง assist ให้กองหลังอีกตัวมงด้วย
ลิเวอร์พูลนะครับสำหรับ week นี้ในแฟนตาซีนะครับผมบอกเลยครับเป็นทีมมหาชนครับเพราะว่าได้โปรแกรมเล่น2นัด
ครับ แล้วเจอทีมอ่อนทั้งสองนัด
และเล่นในบ้านทั้ง2นัดเจอนอริชนัดหนึ่งเจอลีดนัดหนึ่งผมบอกนะครับมหาชนครับมหาชนเลยทีนี้เราพวกนี้ผมขอให้เวลากับคู่ลิเวอร์พูลนิดนึงผมมองว่าเพื่อนๆน่าจะจัดลิเวอร์พูลแน่ครับไม่รับก็ลุกยังไงก็ต้องติดเข้าไป3คนนะครับ
อืม ควรจะเลือกใครเดี๋ยวจะชี้แจง
ควรจะเลือกใครนะครับก็
พี่เติ้ลชี้แจงหน่อย
ลิเวอร์พูลนะครับจะเล่นโปรแกรมหนักๆ4นัดก็คือเมื่อคืนนี้แชมเปี้ยนลีกเล่นมาแล้วนะครับแล้วก็เล่นในลีก2นัด
ผ่านไปแล้ว ติดสองนัดติดเลย
2 นัดติดเลยเจอนอริชเจอลีดแล้วก็จะมีโปรแกรมชิงลีกคัพกับเชลซี เราต้องแบ่งความสำคัญที่คิดว่าคล็อปจะมองว่า3นัดเนี้ย ให้ความสำคัญกับนัดไหนมากที่สุดนะครับในส่วนตัวผมมองว่าลิเวอร์พูลให้ความสำคัญทั้ง3นัดเลยเพราะฉะนั้นลิเวอร์พูลจะ
อืม
rotation ไม่เหมือนกับซิตี้ในคลิปที่แล้วที่ผมบอกเพื่อนๆนะที่บอกจะโลกระจายนะโลจริงๆคือโลแบบทั้งทีมครึ่งทีมลิเวอร์พูลจะไม่ทำแบบนั้นนะครับลิเวอร์พูลความคิดผมจะ ค่อยๆกระจายนัดนึงส่งตัวสำรองสักคน 2 คน
โลหลังตำแหน่งหนึ่งกลางตำแหน่งหนึ่ง
ถูกต้องหน้าตำแหน่งหนึ่งจะเป็นทรงนั้นนะครับพอนัดแรกนะครับเจอนอริชซิตี้
อ่า
เมื่อมีข่าวดิโก้โชต้าไม่ฟิตนักเตะในแนวรุกก่อนนะแนวรุกนะผมมองว่า1คนที่ลงค่อนข้างชัวร์ในความคิดผมนะครับคือโมเมดซาร่าเพราะอะไรเพราะถ้าโชต้าไม่ฟิตแล้วคล็อปไป
อืม
drop ซาร่าแนวรุกเท่ากับว่าจะเหลือใครโอ้โหเหลือดีแอสมาเน่ฟิมิโน
ไม่ดู
เซตนี้แค่ดูรูปร่างก็ไม่สวยแล้วและแถมไม่เคยเล่นด้วยกันด้วยนะครับ
ไม่ยัง ใช่ใช่ครับ
เพราะว่าที่ผ่านมามาเน่กับดีแอสจะสลับกันลงเล่นนะครับไม่แทบไม่เคยเล่นด้วยกันเลยเพราะฉะนั้นเซตนั้นเป็นไปไม่ได้ในความคิดผมนะครับไม่ควรจัดเพราะฉะนั้นถ้าโชตาไม่ฟิตซาร่า1คนนะครับได้ลงตัวจริงแน่ๆแล้วก็รุ่นนัด2ที่เจอกับลีดโชต้าหายกลับมาหรือยังถ้ากลับมาซาร่าสมมุติเป็นตัวสำรองก็ยังมีโอกาสลงครึ่งหลัง
แน่ๆก็ยังได้ลงอ่ะก็ยังได้ลง
ใช่เพราะฉะนั้นแนวรุก1ตัวที่ผมมองนะครับก็คือโมเมดซาร่า
พี่เต้นคิดว่าซาร่าเนี่ยคือเต็มเกมแน่ๆนัดหนึ่งแล้วก็อีกนัดหนึ่งถ้า
มีใช่
drop ก็ยังได้ลงสำรอง
ถูกต้องครับซาร่าเนี่ยต้องเลือกนะครับอีกคนหนึ่งก็เป็นฟีมิโน่นี่ก็มีโอกาสเพราะอะไรพอลิเวอร์พูลเนี่ยจะเล่นหน้า3ตัวจะต้องมีกองหน้า1ตัวนะครับคือหน้าเป้าหรือจะเป็น
อืม อืม
false nine หรือจะเป็นหน้าหลอก
คือหลังๆใช้โจต้าแล้ว
ใช่ก็คือใช้โชต้าสลับกับฟีมิโน่นะครับจะเป็นแบบนี้เพราะฉะนั้นถ้าโชต้าไม่ได้ลงฟีมิโน่มีโอกาสใช่
อืม ฟูมิโน่ก็มีโอกาส แล้วทางฝั่งซ้ายอ่ะ
ผมมองว่าดีอาร์นะครับจะได้ลงทั้ง2นัด ในลีกนะในลีกเนี่ยเจอลีด
อ่ะ ในลีกเอาแค่ในลีกเนี่ย double เกมโกงอ่ะ
เจอนอริช ได้ลง2นัดแน่ครับจะเต็มเกม1นัดสำรอง1นัดหรือสำรอง2นัดแต่สำรองของดีอาร์จะไม่ใช่สำรองเมื่อที่ลงมาแบบ10นาทีสุดท้าย
อืม อาจจะนาทีที่ 60
60 50 กว่าได้ลงเลยผมมองว่า
ลงมาเพื่อเปลี่ยนเกม
ใช่คืออย่างเมื่อคืนเนี่ยมาเน่เล่นไม่ได้นะครับคล็อปตัดใจเปลี่ยนดีอาร์ลงเร็วเลย
เมื่อคืนนี้คือเกมแชมเปี้ยนลีกนะเจออินเตอร์
ใช่ลงเร็วเลยคือไม่ดีลงเลยเพราะฉะนั้น
ดีขึ้นวูบวาบนะ
ดีอาร์จะไปมีความสำคัญกับ2นัดนี้แหละ
ครับ
ส่วนกองหลังนะครับก็เป็นผู้รักษาประตูที่เลือกได้มั่นใจนะอลิซง
แน่
ชัวร์ละ1อีกคนนึงฟิกิลฟันได
แน่ๆ
ค่อนข้างมั่นใจว่าเพราะตั้งแต่อย่างฟันไดนะครับ1เกมเล่นไม่เหนื่อยมากเพราะฉะนั้น
ครับ ครับ
มีโอกาสลงเต็มแมตช์ทั้ง2นัดนะครับใน double game week แล้วก็มาถึงแบ็คนะครับแบ็คระหว่าง2แบ็คถ้าจะเลือกมาคนหนึ่งผมขอเลือกเทนนะ
เพราะอะไรพี่
ผมว่าเพราะโรเบอร์สันมันเสี่ยงกว่าด้วยความที่ซิมิการ์ดเนี่ยมันมีความใกล้เคียง
อืม
กับโรเบอร์สันมากกว่าแบ็คขวาของลิเวอร์พูล
คือแบ็คขวามันไม่มีใครที่จะมา
มันห่
support เทนได้เลย
างเลยจะเป็นเนโก้วิลเลียมหรือเอา
ห่างกันมาก นิโก้ไปแล้วนิโก้ไปอยู่
หรือจะเป็นโจโกเมสก็แทนไม่ได้นะครับผมมองว่าก็แนวรับก็คงจะเลือกถ้าผมเลือกนะผมก็จะเลือก
อะไร
เลือกโกเลือกฟันไดแล้วก็เลือกเทน
อืม
ส่วนสกอร์นัดแรกนะครับผมมองว่าลิเวอร์พูลยิงขาดครับ
ครับขาดและคีน
ขาดและ clean ใช้ step ของลิเวอร์พูลเลยขาดและ
อืม
clean โอ้โหเหนื่อยเลยลิเวอร์พูลต่อไปเซาท์แฮมป์ตันเจอเอฟเวอร์ตันนะครับอัปเดตตัวเจ็บก็อเล็กซ์แมคคาร์ที่เจ็บนะครับที่เหลือเป็นเช็คฟิต3คนนะครับเป็นโมฮัมเหม็ดเอลยูนูซี่แยนเมเนเล็กแล้วก็นาธานเลดมอนส่วนของ
ต่อไป อืม
F ก็โหมันเจ็บบ่อยเหลือเกินนะครับก็มีเจ็บเพิ่มเติมก็เป็นเจริมิน่าเจ็บยาวทอมเดวิดเบนกอตฟี่อับดุลไลเดกุเล่วาตาลีมิลาเลนโกตัวนี้เช็คฟิตโควิดแล้วก็ดามาไลเกกลับมาซ้อมแล้วก็รอเช็คความฟิต
ครับ อืม
ผมว่าไงเซาท์แฮมป์ตันเจอเอฟเวอร์ตัน
เอฟก็แนวรับแย่ๆนะถึงว่านัดล่าสุดจะชนะลีดมาแบบ clean sheet เลยนะสามเมตรเนาะ
โหแม่ง ฟันเดอร์เบก
ฟอนเดอร์เบกเล่นระดับ
ดีดีเลยดีดีมากๆคู่อลันนะครับช่วยกันรับส่งโอ้โหสอบประสานเกมรับเกมลุกดีเลยดีเลยคิดว่าเป็นยังไง
คุมเกม อืม แต่ เกมรับมีปัญหาไงพี่ไม่มีมีหน้าไม่มีกอฟฟี่ไม่มีดูกูเล่ตัดเกม
ก็เป็นจุดอ่อน
คือ มันจะทำให้เสาเนี่ยมีช่องในการเจาะโยนโยนเข้าไปไม่มีมีหน้าโยนเข้าไป โอกาสเป็นของโบย่า
เออเออ
นี่อ่ะผมนัดนี้ผมชอบโบย่านะ
เอ้ยผมลืมผมไม่ได้มอง โบย่าไว้เลยนะเนี่ย
นัดนี้ผมชอบโบย่าเพราะว่าเล่นลูกกลางอากาศดี
แล้ว
บอลเผาคอร์สแม่นๆเข้าไปหลังเอฟไม่มีมีหน้ามีโอกาสโดน
ถ้ากับ ถ้าปู่ชอบเซา
ผมชอบเซาครับ
ผมก็ไปในทางเดียวกันนะครับแต่ผมมองว่าถ้าเอฟ เล่นดีๆนะครับเหนียวๆเหมือนวันที่จะเจอลีดผมมองว่าอาจจะยันเสมอเซาท์แฮมป์ตันได้คู่นี้ผมมองให้เสมอกันที่1-1
อืม อืม
ส่วนนักเตะแฟนตาซีที่ชอบคือผมมองทีแรกถ้าจะเลือกสักตัวเนี่ยผมเลือกวอร์ดเพานะ
เตะมุมจุดโทษ
ฟรีคิกแต่พออู่มาพูดโบย่านึกถึงเฮ้ยโบย่า
โบย่านี่ผมดูฟอร์ม
หาพื้นที่ดีหาพื้นที่ดีเลยหาพื้นที่ดีเลยซ่อนตัวระหว่าง
กองหลัง
กองหลังคู่เซนเตอร์ฮาล์ฟอะดีเลยดีเลยก็
นะ ก็มีโอกาส
เป็นไปได้นะครับแต่ถ้าในแฟนตาซีถ้าเลือกก็เลือกแค่คนเดียว
นักเตะที่เล่นนัดเดียวที่น่าเลือกผมก็ยังมองว่าเป็นของเซานะเป็นวอยเพาเป็นอะไรได้เพราะหลังเอฟไม่ค่อยดี
ก็ยังพอเลือกได้นะครับแต่ ก็ตัวเดียวนะครับก็เลือกไป 1ตัวนะครับระหว่างวัดเพากับโบย่าก็ได้อีกคู่นึงนะครับแอสตันวิลล่าเจอวัตฟอร์ดนะครับ
ครับ ครับ
ตัวหลักๆเลยนะครับก็เหลือเอสลีคอนซาที่โดนแบนที่เหลือลงได้หมดส่วนวัตฟอร์ดก็ชุดเดิมสไตล์เดิมๆอูว่าไงวิลล่านะล่าสุดบุก บุกไปแพ้นิว
อืม
แล้วอูว่าไงนัดนี้กลับมาได้ไหม
นัดนี้ก็เจอวัตฟอร์ดก็น่าจะกลับมาได้ครับแต่วัตฟอร์ดก็เป็นทีมที่ double เกมโกงนะ
โห
เล่นสองนัดก็
ไม่เข็ดกันใช่ไหมกับวัตฟอร์ด
เหมือนนัด
ไม่เข็ดกันใช่ไหม
นั้นก็เลือกเด่นนี้กันครึ่งโลกก็ตายกัน
ก็โหตอนนั้นวัตฟอร์ด2นัดจำได้ไหมโอ้โหเจอนอริชกับเจอเบอร์ลี่โอ้โหไม่ทำแต้มเลยข้างหน้าตายเรียบ
ครับ ครับ เดนนี้ตายตายด้วยแล้วก็ใบแดงด้วย นัดนี้ก็น่าจะไม่เลือกอ่ะผมก็คงจะไม่เลือกนะ
นัด ไม่เอาเลยนะวัตฟอร์ดมีแต่เมื่อกี้ก็ไม่เอานะ
ผมไม่เอาไม่เอา แต่ผมจะมาเลือกวิลล่าแทนนัดเดียว
เอานัดเดียวด้วย
วิลล่าน่าเล่นเพราะว่าหลังวัตฟอร์ดไม่ไหว เพื่อนๆเชื่อผมหลังวัตฟอร์ดไม่ไหว
อูชอบใครครับในแฟนตาซีของวิลล่า
ก็ คูตี้กับวัตกินอ่ะสองตัว
คือผมอ่ะโอเคส่วนของผมนะครับคือผมอ่ะใจผมชอบโอลิวัตกินเลยนะเพราะมันเป็นหน้าเป้านะครับนักเตะตำแหน่งอยู่ไกลประตูมีโอกาสทำคะแนนแต่พอมาดูในสถิติช่วงหลัง
อืม
2-3 เกมเฮ้ยวัตกินน่ากลัวแล้วเพราะอะไรเพราะวัตกินเล่นไม่ดีโดนเปลี่ยนออกแดเนียลอินลงแทนเป็นแบบนี้มา2นัดละ
อืม
ดีไม่ดีนัดนี้นะครับออกสตาร์ท
วัตกินอาจจะสำรองเอานะ
วัตกินจะสำรองเป็นไปได้นะครับเอาเดนนี่อิงลงมาเป็นตัวจริงแทน
อืม
คู่นี้ผมถึงมองว่าผมไม่เอาดีกว่า
แล้วก็แรมซี่ได้ไหมราคาถูกๆตังค์น้อยๆเหลือน้อย
ได้ครับเอาไว้เติมเวลาที่เราจัดตัวแพงๆใช่
ๆสี่กว่าอย่างเงี้ยนะพูดถึงใส่หลังลิเวอร์พูลอะไรแพงๆไปนี่มาใส่
คู่นี้ผมมองว่าแอสตันวิลล่าชนะครับแต่ถ้าเลือกนักเตะในแฟนตาซีอาจจะต้องเลือกคูตินโญ่แค่ตัวเดียว
แรมซี่ได้นะ กันจะตัวเดียวทีมละตัวพอนัดเดียวทีมละตัว
ผมจะเลือก คูตินโญ่นะครับมาถึงวันเสาร์อีกคู่หนึ่งคริสตัลพาเลซเจอเชลซีนะครับคริสตัลพาเลซก็มีแค่ตัวเช็คฟิตเหลืออยู่แค่จิกูกุยาเต้นะครับส่วนของเชลซีนะครับที่เจ็บเลยนะครับก็เป็นเมสันเมาส์เบนชิตเบลเช็คฟิตก็คือโรเบนลอฟตัสชีกนะครับแล้วก็อีกคนนึง ลิชเจมกลับมาซ้อมแล้วนะ
อ
อาจจะลงเล่นนัดนี้ไม่ได้แต่ว่าเริ่มกลับมาซ้อมได้แล้วครับ
ืม
โอ้ว่าไงครับคริสตัลพาเลซเจอเชลซีต้องบอกว่าพาเลซมีโปรแกรม double game week นะ
double game week ก็ถ้ามองเป็นภาพรวมนะพี่อย่างพาเลซนัดแรกเจอเชลซีเนี่ยอาจจะไม่ clean ก็ได้
อีกนัดหนึ่งเจ
มองไม่ clean ไปก่อน
อวัตฟอร์ด
อีกนัดหนึ่งวัตฟอร์ดอาจจะ clean ก็ควรเลือก
แนวรับนะ
ใช่เพราะอย่างน้อย clean นัดหนึ่งโดนนัดหนึ่งก็6คะแนน
ก็เป็น8
ก็เป็น8แล้ว
ใช่แต่ถ้าไม่ clean 2นัดก็ยังได้ 4
อย่างนี้สิก็เหมือน ทำคะแนน assist หนึ่งแล้วก็โดนใบเหลืองไป
คู่นี้ผมว่าสูสีเลยนะเชลซีก็
อืม ก็มีสิทธิ์โดนได้นะเชลซีอ่ะ
แพ้ได้นะก็มีผลการแข่งขันที่ไม่ดีกับคริสตัลพาเลซได้ครับเพราะพาเลซในบ้านก็แกร่งอยู่แล้วนะครับส่วนในแฟนตาซีถ้าผมจะเลือกแนวรุกพาเลซดีกว่า
ครับ อืม
เลือกวินเฟรดซาฮาดีกว่าเอาไว้ลุ้นใบเหลืองใบแดง
อ่ะ ไม่ต้องไปสนใจเลยนะว่าจะยิงไม่ยิงอ่ะ
เอาไว้ลุ้นจุดโทษเอาไว้ลุ้นจุดโทษครับเอาไว้ลุ้นจุดโทษครับวินเฟรดซาฮาไว้ลุ้นจุดโทษนะครับก็คิดว่าพาเลซอาจจะไม่แพ้หรือแพ้ก็แพ้เบียด แบบ เชลซีไม่ clean อ่ะผมว่าเชลซีไม่ clean ก็ตัวที่ผมชอบวินเฟรดซาฮา
นี่ถ้านัดแรกเกิดซาฮายิงนัดแรกไปนี่นัดสองลุ้นกันสนุกเลยนะ
โหนั่งชิวๆเลย
ซาฮาน่าเลือกนะผมบอกเลยนะ
ผมเลือกซาฮาไว้1คนละกันถ้าในแฟนตาซีนะครับ
เออน่าเลือกนะ
ถัดมาเป็นวันเสาร์คู่ดึกนะครับแมนเชสเตอร์ซิตี้เจอสเปอร์เป็นบิ๊กแมตช์ถือว่าเป็นบิ๊กแมตช์ไหมเนี่ยโอ้โห ตัวเจ็บอัปเดตก่อนนะครับก็มีกาเบรียลเฮซุสกับแจ็คกิลลิกนะครับส่วนของสเปอร์ก็เป็นโอลิเวอร์สคิปเอริกไดเออร์จาเฟตกาทางกังกานะครับผมว่าไงซิตี้สเปอร์เละเหลือเกิน
สเปอร์หน้าหลังไม่ไหวเลยทั้งหน้าทั้งหลังผมไม่ชอบเลย
ขาดเอริกไดเออร์ไปกลายเป็นเล่นไม่ได้นะเซน3 เซนเตอร์นะ
ไม่ดีเลยหลังไม่รู้จะเอาใครเล่นเลยทานชงทานเชสทีนี้อยู่ที่ปัญหาก็คือซิตี้เนี่ยใครจะลง แล้วใครจะยิง
โอ้ยคู่นี้เดี๋ยวจะบอกให้ฟังนะครับเดี๋ยวใครจะบอกให้ฟังซิตี้ในความคิดผมนะ
ชี้แจงพี่ต้องชี้แจงเลย
เอาสกอร์ก่อนนะครับคู่นี้ผมมองว่าซิตี้ชนะสเปอร์ครับชนะจริงๆครับแล้วก็จะชนะแบบที่สเปอร์สู้ไม่ได้เลยครับคือตอนนี้คอนเต้
อืม
เกิดปัญหาในใจเขาเลยนะครับคือแนวรับเนี่ยส่งใครก็ลงไปเล่นไม่ได้เขามีแผนในใจอยู่แล้วแต่เล่นกันไม่ได้นะครับล่าสุดแบ็กสองฝั่ง เพี้ยนจน drop เลเกลอน
อืม
drop ไอเอมสันโรเยน
ครับ
ส่งไอแมตต์เดอร์เฮอร์ตี้กับไอเซสยงลงมาแล้วก็ยังเละนะครับ
เซสยง เละ
เซนเตอร์ฮาฟสลับซ้ายขวาเล่นกันเอาคนนี้ไปเล่นด้านเซนเตอร์ฮาฟด้านขวากลับมาเล่นด้านซ้ายก็ยังเละนะครับมาเจอกับซิตี้ที่แกร่งทั่วแผ่นสำหรับการคาดการณ์ของผมแมนเชสเตอร์ซิตี้นะโอ้โหผมมองว่าเพื่อนๆเข้าไปในเว็บนะครับแล้วก็เข้าไปเลือกนักเตะที่ลงในฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนัดล่าสุดของซิตี้
อืม อืม ก็คือว่าเดี๋ยวเอาแนวรุกหรือแนวรับ
ทั้งทีมครับผมยกเว้นจอห์นสโตนเปลี่ยนจอห์นสโตนออกแล้วไคลวอลเกอร์เข้าไปใส่
คืออย่างนี้เอาง่าย นัดล่าสุดแชมเปี้ยนลีกซิตี้11ผู้เล่นตัวจริงมีใครมั่ง
ใช่ผมมองว่า
เอาจอห์นสโตนออกไป
แล้วเอาไคลวอลเกอร์เข้า
แล้วก็เอา
ไคลวอลเกอร์เข้า
ซินเซนโกออกไป
ซิสโก้ไม่ลงอยู่แล้วในแชมเปี้ยนลีกมันเป็นกันเซโล
อ๋อ อ๋อ
เปลี่ยนตัวเดียวครับผมมองว่าเปลี่ยนตัวเดียวเลยครับเอาสโตนออกแล้วก็เอาไคลวอลเกอร์เข้าแค่นั้นที่เหลือ10ตัวตามนี้เลย
ตัวเดียวเลย แค่นั้น เหมือนเดิมเลือกไปเลือกใส่จิ้มกันเอา
สบายเลยครับก็คู่นี้ซิตี้ชนะ
อืม
clean sheet ครับมาถึงวันอาทิตย์นะครับลีดเจอแมนยูนะครับไอ้ตัวเจ็บลีดก็ยังเหมือนเดิมนะครับเลียมคูเปอร์เควินฟิลิปจูเนียร์ฟีโปสจวตดัลลาสแพทริกแบมฟอร์ด
อืม
ส่วนของแมนยูก็เป็นราฟาเอลวารานที่เป็นไข้นะครับในล่าสุดเป็นมีชื่อเป็นตัวจริงปรากฏออกมาตอนลงเล่นกลายเป็นลินเดเลิฟแล้วก็ไอซันคาวานี่ที่ยังเจ็บอยู่
ครับ อืม
คู่นี้อูว่าไงลีดเจอแมนยูลีดเนี่ยลีดเฮ้ยลีดเลือกไหมอูมีโปรแกรม2นัดเจอแมนยูนัดหนึ่ง
ลีดก็ไม่กลัว ผมมองว่าไม่กลัวอยู่แล้ว เจอแมนยูอีกนัดหนึ่งเจอลิเวอร์พูลนัดหนึ่ง
ลิเวอร์พูล ไหวไหม
ใส่ลาฟินยาไปเลย
โอ้โห
ทำคะแนนนัดแรกนัดสองไม่ทำ
อ๋อ
นัดสองทำก็ได้2คะแนนฟรีๆไง
ถ้าผม
นัดแรกทำคะแนนอยู่แล้ว
เลือกราฟินญานะผมขยับอีกนิดนึงผมเลือกวินเฟสซาอาดีกว่าอย่าไปเชื่อมันครับ
ทำได้
มันแกงไอ้โอ้มันป้ายยา
คือทำคะแนนตั้งแต่นัดแรกแล้วก็อีกนัดหนึ่งก็ไปลุ้นเอายิงก็ยิงไม่ยิงก็ไม่เป็นไร
สำหรับผมมองว่าคู่นี้ แตกทั้งคู่ โดนยิงทั้งคู่นะครับแต่ผมชอบ ชอบโรนัลโดชอบโรนัลโดชอบโรนัลโดก็ยังผูกพันลงรักกับโรนัลโด
อืม นัดเดียวนะโดนนัดเดียวนะ
นัดเดียวยิง3ลูกอะทำไม
ก็ยังรักอยู่นะ
ก็ 38แต้มอะ ก็ผมเลือกโรนัลโดครับแล้วผมมองว่าแมนยูบุกชนะลีกได้ครับผมแต่ไม่
อ๋อ
clean sheet หลังแมนยูถ้าใครเลือกก็ถือว่า
คือ
ฆ่าตัวตายครับเพราะมัน
โรนัลโดเนี่ยชัวร์ชัวร์แน่เพราะว่าคาวานี่เจ็บ
ช่วงนี้
ยังไงก็ชัวร์
ถ้าโรนัลโดได้ลงนะครับมีโอกาสเล่น90นาทีค่อนข้างสูงเลยเพราะตัวเปลี่ยนของเขาในหน้าเป้ากินวูดแม่งก็ไม่อยู่คาวานี่แม่งก็เจ็บเพราะฉะนั้นโรนัลโดเนี่ยเลือกง่ายครับเลือกได้ก็คิดว่าโรนัลโดจะเป็นตัวจริงแล้วก็โรนัลโดอยู่ครบ90นาทีแล้วก็จะยิงประตูได้คู่นี้ผมชอบ
ไม่มีแล้ว อ่า ครับ แมนยู
แมนยูแล้วก็ชอบคริสเตียโนโรนัลโด
อ่ะ
มาถึงปิดท้ายคู่สุดท้ายนะครับของวันอาทิตย์วูฟเวอร์แฮมตันวันเดอร์เลอร์เจอกับเลสเตอร์นะครับตัวเจ็บของวูฟก็2ตัวเก่านะเป็นเปโรเดโต้กับวิลลี่โบลี่นะครับก็แล้วมี1ตัวที่เพิ่มเข้ามาคือจอมูตินโญ่เช็คฟิตนะครับส่วนเลสเตอร์ก็ตัวเดิมๆจอห์นนี่อีแวนทิโมธีคาตานเย่จิมมี่วาร์ดี้เจมส์จัสตินแล้วก็ไลอันเบอร์ทานคู่นี้วูฟเจอเลสเตอร์ต้องบอกว่าวูฟเป็นอีกหนึ่งทีมที่คนเลือกเยอะแน่ๆนะครับ
เพราะมี double เกมโกง
2 นัด
สองเบิ้ล
<coughs> แล้ววูฟเป็นทีมที่เล่นเกมรับดีนะครับนัดแรกได้เล่นในบ้านเจอเลสเตอร์และ2ไปเยือนอาร์เซนอล
อืม เจอเรเตอร์ไม่มีวาร์ดี้พี่เติ้ลว่ายันไหวไหม
ไม่ไหวหรอกวูฟไม่ clean ฟันธงว่าวูฟไม่ clean นัดนี้วูฟไม่ clean นัดเจออาร์เซนอลก็ไม่
แต่นัดต่อไป
clean อีกโอ้โหเป็นไงขาดไหม ผมว่าวูฟไม่ clean ครับผม
คือไม่เลือกอะ
ไม่เลือกผมไม่เลือกคือพอเราไม่เลือกปุ๊บเราก็แช่งคนที่เขาเลือก
<laughs> ไม่เลือกนะ อ๋อผมเลือกเป็นไงผมก็เลือกผมมองว่า
แช่งแม่งเลยแช่งแม่งเลย ผมแช่ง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 
หลังวูฟ
เพราะผมรู้อยู่แล้วต้องมีคนเลือก
เล่นดี
ผมแช่งนะ
ผมส่วนอะไรยังไงนี่ผมส่วนไปเติ้ลไม่ต้องฟังไปเติ้ลคือ วูฟเนี่ยผมมองว่าระบบเกมรับอะไรเขาค่อนข้างเป็นระบบ
ดีจริงดีจริงดีจริงยอมรับ
เล่นดีถ้าอย่าง เล่นไปสักครึ่งแรกนี่เลสเตอร์เจาะมาได้ครึ่งหลังจบเลย วูฟยันจนขอโอกาสยิงเม็ดเดียวเบียร์ชนะ 1-0เลย
ผมเชื่อในเจมส์แมดิสัน ยังเชื่อในเจมส์แมดิสันอยู่เหมือนเดิมนะครับผมคิดว่าเลสเตอร์
อืม อืม
ผลการแข่งขันอาจจะแพ้ก็ได้แต่ผมมองว่าจะยิงวูฟได้นะครับคู่นี้ผมมองให้เสมอ 1-1
ตอนนั้นต่อไปเจอวัตฟอร์ดเหรอ
หมายถึง
นัดต่อไปวูฟเจอวัตเอ้ยเจอนอนนี่ว่า
ใช่ไปเยือนนอนด้วยเพราะฉะนั้นวูฟก็เลือกได้ครับอาจจะ
อ๋อ
clean ก็ได้แต่ผม
กินตั้งแต่นัดแรกเลยแล้วก็นัดสองก็ไป clean ไม่ clean ก็ว่ากัน
ไม่ได้เลือกผมก็แช่งให้แตกแค่นั้นเองนะครับ
อืมโอเค
ก็อันนี้เป็นบทการ10 คู่นะครับส่วน
อีก
คู่ Double Game Week 8 คู่ เป็นคลิปหน้ามาวิเคราะห์วิจารณ์
ไม่ยังไม่พูดเลยนะ
เก็บเอาไว้มั่งไม่มีอะไรพูดนะครับก็เป็นคลิปหน้า
ได้แต่ว่าที่พี่เติ้ลทีมของพี่เติ้ลเนี่ยเป็นทีมที่จัดมารวม double game week แล้ว
ถูกต้องครับถูกต้องครับก็11ตัวจริงนะครับในสำหรับสัปดาห์นี้นะครับในพรีเมียร์ลีกสัปดาห์ที่26นะครับรวม
อืม
Double Game Week ด้วยนะครับของผมมาระบบ 5-3-2 นะครับผู้รักษาประตูเป็นอารอนเลมเดลของอาร์เซนอลนะครับกองหลังเป็นกาเบรียลมากันเยสของอาร์เซนอลเช่นเดียวกันนะครับแบ็ก2ตัวมาจากไบรตันนะครับเป็นทลิกแลมตี้เลยกับ
อืม
มาร์คคูคูเรยาแล้วก็กองหลังที่ผู้2คนนะครับเป็นฟิกิลฟานไดกับเทนอเล็กซานเดอร์อาโน
อืม
กองกลาง3ตัวนะครับเป็นโมเมดซาร่าแล้วก็ บูโกซาก้านะครับแล้วก็เป็นวิลเฟรดซาฮาคู่กองหน้านะครับเป็น1ตัวที่ผมชอบนะครับก็คือคริสเตียโนโรนัลโดส่วนอีก1ตัวเป็นนักเตะที่ผมเลือกตามกระแสไว้ก่อนผมมองว่าน่าจะมีคนเลือกเยอะเราก็เกาะตามเข้าไปนะครับก็เป็นเอ็มมูเอลเดนิส
ก็คือได้เตะสองนัด
ก็2นัดก็เป็นแบบนี้ครับผม5-3-2อ่ะของอูบ้าง
ของผมก็มาระบบ 5-3-2 เหมือนกันผู้รักษาประตูเป็นอารอนแรมเดลของอาร์เซนอลกับกองหลังก็ มากาเยสกับเบรียลมากาเยส
กาเบรียล โอเคโอเค
กองหลังอีกทีมหนึ่งก็คือจากลิเวอร์พูลเป็นฟันไดกับเทนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โน
โอ้โหเรื่องเหมือนผมเลยเรื่องผมเป๊ะๆเลย
ใช่แต่ว่าอีกสองคนเนี่ยมาจากวูฟผมเลือกวูฟมาก็คือแอดนูรีกับคิวแมนเพราะ
ทีมเนี้ยอูส่งใน GG ได้นะแต่อูจะใช้คำว่าเติ้ลอูนะ
ครับ ผมใช้อู่กูรู้พอ
อย่าส่ง ได้
อู่กูรู้
เพราะว่ามันจะอายถึงผมด้วยไม่ใช่หรอก
คือว่าจริงๆผมก็อยากจะให้เซเมโดนะแต่ตังค์ไม่พอก็ได้แค่คิวแมน
อ๋อ ได้อูส่งในนามอูไปเลยจะเป็นอูดิสซี่อะไรก็ได้
อู่กูรู้ครับอู่กูรู้
มันอายถึงผมด้วย
<laughs> กองกลางนะครับของผมก็เป็นวิฟิสหา วิฟิสหานี่คือ เชียร์มันเชื่อผมใส่ได้
ยิงจุดโทษนัดละลูกก็ตายแล้วรวยแล้วคะแนน
ใช่เจอเชลซีเนี่ยยิงไม่ยิงไม่รู้แต่อีกนัดหนึ่งเจอวัตฟอร์ด
ผมกลัวเลยว่านัดแรกเจอเชลซีเล่นไปเล่นมาโดนใบแดงไปเอง
โอ้โห
นัดสองไม่ได้ลง
อย่างนี้เพื่อนๆอย่าไปใส่ผมใส่ผมลุ้นคนเดียว
<laughs> ผมใส่เหมือนกัน
อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นเฟเป้คูตินโญ่แล้วก็โมฮัมเหม็ดซาร่า
โอเคซาร่าต้องใส่นะ
กองกลางนะ คูตินโญ่เจอวัตฟอร์ดก็ต้องใส่
ได้
เข้าไป
ครับ
กองหน้าก็เป็นโบย่า
เออใช่ใช่
ของเสาอันนี้ที่เด็ดผม week นี้ผมบอกเลยทีเด็ดอีกคนหนึ่งก็เป็นคริสเตียโนโรนัลโด
ลอกผมว่างั้นเถอะเห็นจากอ๋อชอบนะไม่ลอกก็โอเคครับเป็นคลิปนี้ของเรานะครับส่วน
ชอบ ครับ
Double Game Week ก็เดี๋ยวเราจะทำคลิปย่อยๆออกมาให้คลิปนึง
ครับแป๊บเดียวคลิปแป๊บเดียว
ใช่ก็ยังเหมือนเดิมนะครับก็มีกิจกรรมร่วมสนุกท้ายคลิปของเติ้ลอู๋กูรู้ฟุตบอลนะครับ
รวม Double Game Week ไหม
week นี้
รวมไหม
ไม่รวมครับไม่รวมนะครับผมขอแค่ 10 คู่แรกนะครับเพื่อนๆฟังกติกาดีนะครับใช้กฎกติกาเลือกมาแค่10คู่นี้นะครับเลือกมา1ทีมแล้วก็ทายสกอร์ออกมานะครับ
ก็คือมัน10 นี้แค่ 10 นี้
ใครทายถูกด้วยจำนวนสกอร์รวมที่มากกว่าคนนั้นได้รางวัลนะครับก็แค่นั้นเองแล้วก็สุดท้ายนี้อยากจะฝากเพื่อนๆเหมือนเดิมนะช่วยเป็นกำลังใจพวกเราหน่อยนะครับกดติดตามอยากได้จริงๆนะครับ
ตามเพื่อนมาไปตามเพื่อนตามใครมาพี่
ใครก็ได้ตามมายามย่าตามแฟน
พ่อแม่พี่น้องมาช่วยกันกด
ตามกิ๊กช่วยกดติดตามนิดนึงแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์
นิดเดียว ครับ
แค่นั้นเองแล้วก็อย่าลืมนะพวกเราสองคนจะทำการจะทำให้การดูฟุตบอลของเพื่อนมีความสุขมากยิ่งขึ้นขอบคุณมากครับ
ครับผมขอบคุณครับ